ดูรูปใหม่นะตัวเองเห็นตัวอักษรครูใช่ไหมตัว P เห็นไหมครับ ตัว P ตรงนี้ เห็นเนาะตัว P ตรงนี้เนี่ยนะคะมันอยู่ข้างบนสุดเลยจากเส้นจำนวนอันนี้เนี่ยแนวตั้งอยู่ตรงกับเลข2เลยแสดงว่ามันสูงขึ้นมากี่เซน มันสูงขึ้นมา2เซนนะคะเมื่อมันสูงขึ้นมา2เซนจากแนวของมันเนี่ยลากยาวไปเลย2เซนยาวไปเลยผ่านจุดทั้งหมดกี่จุด ผ่านทั้งหมดกี่จุดเนี่ย เห็นจุดใช่ไหม ครับเนี่ยมันจะผ่านจุด เอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร เบอร์ว่ารักแถบ จ้า จะไปรักใคร จะไปรักใครนอกจากรัตนชัยคนเดียว ดูมันมีจุด P T X อยู่3จุดหนูเห็นรูปเนาะ มันคือจุดสูงสุดเลยสูงขึ้นมาในเส้นจำนวนเนี่ยตรงกับตำแหน่ง2เซนติเมตร1 2 3จุดเพราะฉะนั้นตรงนี้จะเรียกสันคลื่นหรือท้องคลื่นดีอยู่จุดบนสุดเลย สันหรือท้อง เป็นสันเพราะฉะนั้นจุดสันคลื่นมีกี่จุดคะ มีจุดอะไรบ้าง โอเค ต่อไปนอกจากคำถามนี้ก็จะถามหาสันคลื่นแล้วก็ถามหาอะไรอีกลูก ดูในโจทย์ดิโจทย์ ออกเรือเหรอ เสียงอะไรอ่ะ เสียงเรือเหรอ แล้วมันคือเสียงอะไรเสียงเครื่องยนต์เหรอ ตึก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  อ๋อมอไซค์เหรอโอเคมอไซค์ก็มอไซค์ ทีนี้ต่อ จากสันคลื่นไปละอุ้ย มาดูที่ด้านล่างบ้างเห็นเส้นสีแดงๆของครูไหมลากตั้งแต่ใต้เส้นจำนวนเป็น-2ลงมาและเป็น-2แปลว่า ห่างจากแนวปกติลงไป2เซนติเมตรลงไปไม่ได้สูงขึ้นสูงขึ้นเป็นบวกถ้าลงเป็นลบโอเคไหมคะ มันผ่านจุดอะไรบ้าง จุด R กับจุด V 2จุดนี้จะเป็นสันคลื่นหรือท้องคลื่นคะ โอเคนั้นตอบข้อแรกได้แล้วเนาะต่อไปข้อที่2ก็ถาม amplitude กับความยาวคลื่นรู้จัก amplitude ไหมคะ amplitude นะคะหมายถึงระยะห่างระหว่างแนวปกติถึงจุดที่สูงสุดหรือต่ำสุดของคลื่นครูทำเส้นสีน้ำเงินไว้ ตัวเองจะเห็นไหมเนี่ย ตรงเนี้ยเส้นสีน้ำเงินตรงเนี้ย เนี่ยแหละอันนี้คือ amplitude จากแนวปกติก็คือจากศูนย์ไม่เป็นคลื่นเนี่ยจนกระทั่งขึ้นไปถึงจุดสูงสุดอันเนี้ยนับได้2เซนติเมตรแต่จริงๆแล้ว amplitude มีที่เดียวไหมคะ ไม่สามารถวัดจากแนวปกติลงมาหาท้องคลื่นก็ได้ ครูจะใส่เป็นสี แป๊บนึงนะคะ สีเส้นทึบเป็นสี เหลืองจะเห็นไหมวะสีม่วงแล้วกัน เป็นสีม่วงอันนี้ลงมาจากแนวปกติจนกระทั่งถึงท้องคลื่นตรงนี้มีความยาวเท่าไหร่คะ ถึงใช่ มีความสูงเท่าไหร่คะระยะทางเป็นเท่าไหร่2 เซนต่อไปอันสุดท้ายความยาวคลื่นนะคะความยาวคลื่นก็คือการวัดจากจุดสูงสุดที่1ไปถึงจุดสูงสุดที่2หรือจะวัดจากจุดต่ำสุดที่1ไปหาจุดต่ำสุดที่2ก็ได้ โอเคไหมคะเพียงแต่ให้เราหาจาก จุดที่1ไปถึงจุดที่2จุดที่1ไปหาจุดที่2ครูลากอันนี้ แป๊บนึงนะคะ ทำไงมันถึงจะหมุนได้ ดึง นี่ไงหมุนได้แล้ว ดึง ลากตั้งแต่ตรงนี้ไปจนกระทั่งถึงตรงนี้ แล้วครูก็ขอเปลี่ยนสีแป๊บหนึ่งเอาเป็นสี แดงละกัน จากจุดสูงสุดที่1ไปถึงจุดสูงสุดที่2ตรงนี้หนูสามารถหาระยะได้ไหมคะว่ามันมีความยาวเท่าไหร่โดยทาบจากเส้นจำนวน เห็นไหมเอ่ยจุด T มาถึงจุด X เนี่ยเป็นลูกศรสีแดงๆของครูปีกกาเนี่ย หนูหาระยะได้ไหม หนูเห็นไหมลูกเครื่องหมายปีกกาสีแดงๆของครูนะคะ ลากตั้งแต่จุดที่ ตัว T อยู่ไปจนกระทั่งถึงจุดที่ตัว X อยู่หนูสามารถหาความยาวของเขาได้ไหมจุดสูงสุดที่1ไปหาจุดสูงสุดที่2ไปความยาวเท่าไหร่หาได้ไหมดูจากเส้นจำนวนเนี่ยเส้นจำนวนมันมีตั้งแต่3 6 9 12ระยะมันเท่าๆกันเพราะฉะนั้นครึ่งหนึ่ง ของ6ถึง9แล้วก็เลยมา12อีกครึ่งหนึ่งเนี่ยวัดระยะแล้วมันจะได้เท่าไหร่ลูก จาก T ถึง X ไม่ใช่ครับดูใหม่ครับ คลื่นที่หนึ่งเห็นป่ะ0ถึง3เห็นไหมลูกคลื่น แล้วคลื่นที่สองบู๊3ถึง6คลื่นที่3บู๊6ถึง9คลื่นที่4 9ถึง12แสดงว่าแต่ละ คลื่นลูกหนึ่ง มันยาวเท่าไหร่ เนินที่หนึ่งเนี่ยเห็นไหม0ถึง3เนี่ยเนินที่หนึ่ง แล้วเนินที่สอง3ถึง6แปลว่ากี่เซน3เซนแสดงว่าจาก Q ไป S เนี่ย3เซน แต่เวลาวัดความยาวคลื่นเขาจะวัดจากจุดที่เป็นสันคลื่นที่1ถึงสันคลื่นที่2หรือจะวัดจากท้องคลื่นก็ได้ท้องคลื่นที่1ถึงท้องคลื่นที่2เท่าๆกันเลย ผมคิดว่ามันจะมีความยาวสักกี่เซนดีครับ โอ้ย เลื่อน กี่เซนดีเนี่ยจุด T ไป X เนี่ย ก็ถ้า อันที่หนึ่งจาก0ไปถึงจุด Q เนี่ยเป็น3แล้วมันเท่ากันเลยเห็นปะแบ่งครึ่งของคลื่นมาเนี่ย เพราะฉะนั้นจาก T ไป X จะเท่ากับกี่เซน ครึ่งหนึ่งของ6กับ9อยู่ตรงไหนอะ ครึ่งหนึ่งของ6กับ9คือเท่าไหร่ หายังไง ไม่ใช่ผ่ายสิครึ่งหนึ่งของ6กับ9 9บวก6เป็นเท่าไหร่15หาร2ได้เท่าไหร่อยู่ตรงนี้พอดีเลย ก็แสดงว่าจากจุด T อยู่มัน 7.5 ใช่ป่ะ แล้วก็เลยไปถึงตรงนี้ ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ ระยะห่างจากตรงนี้ 7.5 ใช่ป่ะ แล้วจาก12มาถึง ครึ่งหนึ่ง เป็นเท่าไหร่ลูก เป็นเท่าไหร่12ถึง15ครึ่งหนึ่งของ12ระหว่าง12กับ15เป็นเท่าไหร่ครึ่งหนึ่งระหว่าง12กับ15
เออ เออ
แสดงว่าระยะจาก 13.5 ไปจนกระทั่งถึง 7.5 ก็ต้องเอาไปบวกหรือลบ เมื่อกี้ตัวเองได้เท่าไหร่นะจุดตรงที่จุด x อยู่อ่ะ13.5 นะ เพราะฉะนั้นวัดจาก 7.5 ไปถึง 13.5 จะเป็นกี่เซนอ่ะ จาก 13.5 ไปถึง 7.5 ลบกันจะได้กี่เซน ก็แสดงว่าความยาวคลื่นระยะระหว่างจุด T ถึงจุด X เท่ากับกี่เซนคะ ถูกต้องโอเค พอตอบคำถามได้ยังง่ายไหม โอเคนั้นวาดรูปลอกโจทย์แล้วก็ตอบคำถามได้เลยเสร็จแล้วถ่ายรูปลงในอัลบั้มที่ครูสร้างงานวันนี้นะคะ โอเคขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ